หลักทางพระพุทธศาสนานะครับเคยเปรียบไว้ว่าชีวิตเหมือนการเดินทางเรือนร่างเหมือนศาลาพักอาศัยครับ พูดถึงชีวิตของมนุษย์และสัตว์โลกทุกชนิดนะครับ จะว่าไปแล้วนะครับ เป็นเพียงสิ่งที่มีชีวิตตัวน้อยนิดเดียวนะครับหากเราจะมองจากสายตาจักรวาลมายังโลกใบนี้นะครับ เราจะเห็นว่า สรรพสิ่งในโลกนี้นะครับรวมไปถึงชีวิตสัตว์พืชและสิ่งต่างๆนานาชนิดนะครับเหมือนกับว่าอยู่ด้วยกันอย่างมีความสัมพันธภาพกลมกลืนอย่างไม่ได้แยกอะไรออกจากกันนะครับ แต่ในด้านความเป็นจริงครับโดยเฉพาะสัตว์ที่ถูกเรียกว่ามนุษย์ครับเต็มไปด้วยปัญหาที่ทับซ้อนกัน อย่างมากมายนะครับหลายปัญหาด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของแย่งที่ทำกินนะครับเป็นปัญหาเรื่องของอำนาจทางการเมืองปัญหาของความขัดแย้งในด้านต่างๆในโลกใบนี้นะครับมีมากมายนะครับที่รอการแก้ไขนะครับ ฉบับนี้นะครับพบกับบทกวีที่มีชื่อว่าเราอยู่บนรถโดยสารโลกนะครับซึ่งประพันธ์โดยคุณคำพวาครับ คุณคำพวานะครับได้กล่าวไว้ตอนหนึ่งในบทกวีบอกว่ารถโดยสารโลกยังขับเคลื่อนมุ่งหน้าไป อย่างไม่มีวันหยุดนะครับ มองไม่เห็นคนขับรถแต่ก็มีกระเป๋ารถออกมาเก็บค่าโดยสารทุกวันทุกเวลาครับ เหมือนมีคนคอยขับโลกคนหนึ่งนะครับ คอยบงการ ชีวิตและทุกสิ่งทุกอย่างจากเริ่มต้นไปหาปลายทางนะครับ คุณคำพวานะครับมีชื่อจริงว่าสุวิชานนท์ รัตนพิมลครับ เขาเป็นคนพื้นถิ่นบริเวณลุ่มแม่น้ำทะเลสาบสงขลาครับจบวิชารัฐศาสตร์ ในคณะมนุษยศาสตร์นะครับและสังคมศาสตร์จากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับวิทยาเขตปัตตานีนะครับ ก่อนจะไปต่อปริญญาโทสาขาปรัชญาที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ แต่เรียนได้แค่เทอมเดียวนะครับเขาก็ตัดสินใจเดินทางออกค้นหาปรัชญาโลกกว้างหลากหลายและซับซ้อนนะครับไม่ว่าจะเป็นการกลับไปกรีดยางนะครับที่บ้านเกิดนะครับที่ภาคใต้นะครับใช้ชีวิตร่อนเร่เตร็ดเตร่ไปในเมืองหลวงในโรงงานอุตสาหกรรมย่านบางพลีนะครับแล้วก็ไปอยู่ที่เกาะระยองนะครับ ช่วยทำค่ายรักป่า จังหวัดสุรินทร์ก็เคยทำครับปัจจุบันเขาใช้ชีวิตอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาครับ พูดถึงคุณคำพวานะครับ ทำหนังสือเขาเคยทำหนังสือและเป็นบรรณาธิการหนังสือเสียงภูเขานะครับพร้อมออกท่องเที่ยวไปตามไหล่เขาตามตะเข็บชายแดนเรียนรู้สัมผัสชีวิตชนเผ่านะครับชนกลุ่มน้อยนะครับกลุ่มผู้ลี้ภัยจากสงครามต่างๆเหล่านี้นะครับแล้วก็กลั่นกรองออกมาเป็นผลงานด้านสารคดีนะครับปัจจุบันคุณคำพวาก็ใช้อีกนามหนึ่งเขียนอยู่ประจำอยู่ในนิตยสารเนชั่นสุดสัปดาห์ด้วยนะครับในเรื่องของสารคดีนะครับ เขาก็มีเขียนความเรียงนะครับเขียนบทกวีเขียนเรื่องสั้นและหลายนามปากกานะครับที่เขาใช้เช่น ย่าน้ำทุ่งขุนหลวงนะครับคำพวาก็ใช้เขียนบทกวีนะครับแล้วก็ใน นายขนูนนะครับแล้วก็ย่า ยองไฟนะครับชนกลุ่มน้อยและอีกหลายนามที่เขาใช้ครับ เขามีงานเขียนรวมเล่มเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กมาแล้วนะครับมากมายถึงเกือบ20เล่มเลยทีเดียวครับและรวมไปถึงบทเพลงที่เขาแต่งและร้องเองนะครับ ซึ่งเป็นที่ถูกกล่าวถึงพอสมควรนะครับทั้งทำร่วมกับศิลปินชนเผ่าเพลงเหล่านี้นะครับและนำเสนอผลงานเพลงของตัวเองก็มีด้วยนะครับ ติดตามบทกวีของเขาได้นะครับในเนชั่นสุดสัปดาห์นะครับฉบับประจำวันศุกร์นะครับ ที่ 16 มกราคม 2505